อ้าวอ้าวอ้าวเฮ็ดหยังอีกแล้วค่ะ ฮะ
ฮะ
เฮ็ดหยังอีกแล้ว
เฮ็ดแนวไรสดครับ
เฮ้ยไลฟ์สดอีหยังค่ะอย่าว่าลำโพงอีกแล้วเด้อค่ะ
โอ้ยหมองนั่งโต๊ะนั่งไร่สด
ฮะ มันแมนบ่มันก็ออกแบบผู้น่ะมันคือสิบน้องสิบนิ้วพอดมันมาแมนแล้วนี่ขอยว่านี่ผู้น่ะดอกกลางซ้ายพะนะ อันนั้นคือเฮ็ดแล้วน่ะนะอันนั้นคือบอกว่าอหยังก่อนฮะนั่นดอกนั่นน่ะคือบอกว่าละอันใส่ทำไร่สด
มันไล่บ่ได้
อันนี้หยังนี่ฮะ
มันไล่บ่ได้ มันไล่บ่ได้
โอ้ย โอ้ยฉันจะบ้าตาย อยากจังมาเฮ็ดจังสั่นฮะ
ทดสอบซื่อ ทดสอบซื่อ
ทดสอบเบิดปีเบิดชาติอีกแล้วอู้
ดอกลำโพงมันว่างนี่เห็นบ่นี่นี่ทิมซื่อๆนี่
บ่
กะทิบ่ค่อยใช้ประโยชน์ได้บ่
โอ้ ย อันเจ้าเว้าอยู่นี่หมายถึงว่าจะสิเฮ็ดขึ้นมาเพื่อบ่ให้ดอกลำโพงตัวนี้สูญเปล่า
ถูกต้องครับผมถูกต้องแล้วครับถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วถูกต้องแล้ว
โอ้ ตายแล้ ว ผู้น่ะเห็นว่าบัดนั้นคือว่าโต๊ะนั่งคือเตรียมดอกไปเทียบแล้วอีพอ
อีหยังโต๊ะนาง
เอ้ยบ่แม่นจักศาสตร์ข่อยสิถาเบิ่งเด้อเฮ็ดแล้วข่อยสิมานั่งกันโอเค ตกลงมา
ฮะ
เฮ็ดแล้วข่อยสิมานั่ง
เออเออเออได้ได้ได้มานั่งเด้อเตรียมตัวมานั่งเด้อ
โอเคเออ เออ เอิ้นข่อยมานั่งโลด